มา Golden Spin 7 ปี ปีที่มีให้ลุ้นในปีนี้ก็จะเป็นปีเบอร์ 7 กับปี LE นะเพราะฉะนั้นเราจะเอาเป็น BLE มาด้วย อันนี้เป็นเวล1นะคุณดูมันมี2เวลแล้วนะ เดี๋ยวนี้ใครเล่นแต่ก่อนก็อาจจะมีแค่แบบเดียวที่ให้ซื้อก็คือแบบงบอยู่ประมาณ 2,000 ตอนนี้มี2เวลแล้วเบ็ดเสร็จรวมมาแล้ว 4,300 ประมาณนั้น อันนี้เดี๋ยวผมเอาการลุ้น8 3 ถึง 8อ่ะก็2ใบนี้ เราจะซื้อแบบเหมาไปเลยนะคุณดูเพราะมันจะลดราคาไป 15% มาเวล2โน7 top price 20 ชื่อ ที่ดีที่สุดก็โดหล่อ ถ้าได้โดหล่อก็เดี๋ยวจะมาทำคลิปให้รับชมกัน เพราะว่ามียูเว่พร้อมลุยอยู่ แล้วก็เงิน M มา อันนี้พลัง 117เหรอ เอามา อันนี้ล็อกบวก8แล้วก็พอดีนะ เอาประมาณนี้แล้วกัน 4 ใบนี้ ราคาเล้าใจจัด โอเค ยังไม่ได้รับของรางวัล มีของแถมนะอันนี้คือของแถมที่ได้จากด้านข้าง ของเวล1ก็จะได้อันนี้ เวล2ก็จะได้อันนี้ ตามนั้น อันนี้ผมขอกดเล่นสัก8ทีได้ไหม เอาคูปอง เราจะไม่เหมากดเล่นเผื่อมีอะไรดีๆโดนๆติดไม้ติดมือ โอ้แถวล่างยังไม่ออกสักอันเลยเนี่ย เพิ่งเห็น ไม่น่ากดเลยอะ ตั้งแต่ทีแรกกูไม่น่ากดเลย นี่แหละ แถวนี้แหละ <laughs> พอรับการ์ดด้วยค่ะ เกือบเหมามันใช้รอบเยอะมากเลยนะ ถ้าเทียบกับแต่ก่อน รอบที่ได้ของรางวัลอะมาดูเงิน M ดีกว่าได้เท่าไหร่ 8 ล้านเลยเหรอ เยอะว่ะ ให้ไปประมาณ 4,500 เยอะมากเลยนะ เพราะว่าถ้าเทียบกับแพ็คในช็อป 4,500 ก็คือกล่องใหญ่อย่างเดียวได้ 6 ล้านนะละการ์ดอะแต่ถ้าแพ็คในช็อปการ์ดมันก็อาจจะได้ลุ้นรวยมากกว่าหรือเปล่าเคลียร์เสร็จการ์ดไปก่อนลกกระเป๋า เอาลุ้น 3-8 นี่อะสอดแทรก 3-8 มาหน่อย มีเงินตีบวกแล้วอุ้ยเอาอะไรไปตีผมไม่ตี ตามสภาพนะ 3-8 มันก็เหมือนแบบว่าเหมือนให้การ์ดบวก5เหมือนให้การ์ดบวก3มาเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยถ้าออกบวก8ผมให้ตบเลย ไอ้ใบกระโปรงนะพวกเนี้ย อุ๊ยชิบหายแล้ว อุ๊ยเย็นรัดเหรอเย็ดเป็ด มันเป็นเล่นไหม อุ๊ย ให้ตบเลยเดี๋ยวจะเชื่อเราคุ้มตั้งแต่ใบแรกเหรอเนี่ย มีทรงนี่หว่า โอเคกลับเลน <laughs> นั่นแหละใบที่แพงที่สุดกูดูทรงละเปิดการ์ดลุ้นบวก5ไปบ้างเอาลุ้น3-8ไปหมดแล้วเนาะนี่เป็นดาร์ไบคอนบวก1แต่เป็นการ์ดเช่า7วันผมบอกเลยว่าเป็น7วันอันตรายเลี่ยงได้เลี่ยงสำหรับการกดแรงใบนี้คือของแถมที่มันครบรอบนะ แล้ว ทำไมงงแบบ ได้ทีเอ้ยบวก5ป่ะเนี่ยเฮ้ยอองลี เอาซีบีใครบองเหรอ ไหนมีใครอะ ตุลามโหไม่ออกบวก5ออกบวก4ก็ได้จะไปตีไงอ่ะ5-8 กับซูเลตอุ้ยแต่ก็ยังเป็นบวก8อยู่นะ ได้อโปมา นักรบมังกร อุ้ย ชากิลี่ ฮะ โอ้ยโรดิเกสเหรอ ก็ยังบวก8อยู่ ใบนี้ก่อนแล้วกัน อีเซ่บวก8อุ้ย เฮียนี่มือกูทองจัดเลยนี่ว่ะโอ้โหแม่งสุดยอดว่ะ แต่ก่อนนี่อย่างแพงตอนนี้ถูกแล้วอีเซ่แต่บวก8ก็โอเคแล้วคนดูเป็นการลุ้นนะ ไลท์ อันนี้บวก6ได้ไม่ว่ากันก็ยังบวก8อีกเหรอมือดีว่ะเฮ้ย เฮียวันนี้มันวันของกูจัดๆมา6 ถึง 8เราไปนี้ก่อนดีไหมเนี่ยไปนี้ก่อนแล้วกัน ใครวะ โอ้ยตูเจก็ยังบวก8อยู่เฮ้ยทำเป็นเล่นไหม ออกบวก8รัวๆวันนี้มันต้องงี้ดิวะ แต่ยังไม่มีตัวแพงกว่าเอียนรัตนะอาจจะเป็นใบนี้ ฟอรันเหรอ คาวานี่ มาดาบร้อยท็อปร้อยไพ่ไม่รู้เหมือนกันมีใครบ้างนะมีตัวอะไรแพงๆ PLE ตัวอ้วน ลูกมันพลังเยอะอยู่นะราคาก็ได้ที่600,000อันนี้เป็นการล็อกบวก5พลัง116เลยนะ ไม่รู้ใบนี้กับเมื่อกี้ไหนดีกว่ากันแต่ผมไม่ค่อยชอบเป็นพวกการ์ด top price อะ อย่ารวยดิแชทล่ำร้องอุ้ยขอโทษด้วยต้องขออภัย โอ้ยปีกใครวะ ใครอะ อุ้ย ยามานเรียกกูได้กี่ล้านแล้วเนี่ยแม่งคุ้มมากิจหลักแล้วมั้ง มาดูพลัง117กัน พลัง117นะใบนี้ เยอะกว่าเมื่อกี้1ขั้น อุ้ยเน็ตเวทปะเน็ตเวทแหละ ยังไงก็ต้องเน็ตเวทแหละ โอ้ หรือมัน rate ประมาณนี้อยู่แล้ววะตัวมันก็มีแต่ตัวแพงๆมา PLE อ่ะมาดูการลุ้นบวก5เอ้ยบวก8ก่อนแล้วกันถ้าอันนี้เป็นเน็ตเวทปียูเว่ กูให้ตบ30ที โอ้ HW อ่ะ อุ้ย อุ้ยโรดิโก้อ๋อไม่ใช่แล้ว ไลโน่ ซามูเอลไลโน่มาดูใบนี้กันไม่น่าแพงหรอกใบนี้ตอนนี้เอียนรัตยังถือว่า top form สุดนะ เดตติมเมอร์อุ้ยคุณก็พูดไปนั่น ทำไมมึงไม่เป็นกลางลุกโปรตุเกสทั้งที แม่งไม่ค่อยจะเปิดได้นะธงโปรตุเกสเนี่ยแต่ถ้าใบเนี้ยได้ธงโปรตุเกสอะคือมี choice เดียวแล้วนะอุ้ยไม่ใช่ว่ะหลุยฟิโก้ก็โปรตุเกสเหมือนกันแต่กูขอแค่โปรตุเกสใครก็ได้โปรตุเกสอ่ะหน้าเป้าหรือปีกก็ได้มันได้ขายขอตัวที่ได้ขายไม่เอาเปโดเนโต้กูไม่เอาแค่นั้นนะมาครับใบสุดท้ายลั่นๆกับการ์ดปีโน7เฮ้ยบูตาเกนโย ไปรวมมูลค่าก่อนดีกว่า ไม่ได้เยอะแล้วเนี่ย มันขายออกอยู่แหละแต่ละตัวที่เปิดได้ก็ถือว่าตัวยอดฮิต ดูดี อ่ะ มีตุลาอีกอ่ะ ประมาณนี้ที่เหลือเป็นตัวติดทีมผมนะ18 ล้านเลยเหรอ กับเงินอีก 8M 26 ล้านล้านคุณดู ที่ได้โคตรเยอะเลย Golden Spin ได้ดีเพราะมีเอียนรัดขายแม่งผมมี PCU อยู่แล้วไง ถ้ามาก่อนหน้านี้อาจจะเก็บไว้เล่นอยู่ ยามานขายไป อีเซ่ก็ขายไป อุ้ยกำไรท่วมหัวหมดแล้ว เน็ตเวทขายออกไหมเนี่ย ไม่เล่นนะไม่เล่น หาตังเสริมทีมนะ บูตาเกนโยต่ำไปเลย ดูพลังก่อน ก็เยอะอยู่นะสำหรับบูตาเกนโย แต่ขายต่ำกันเน้นงานไว คาวานี่ก็ซื้อง่ายขายคล่อง ได้ที่ดีว่ะ อ๋อ แน่นเลย ไลท์โอ้โหหนักกันให้ควักมันขายไปเก็บไว้ไม่ได้เล่นนะครับขายดีกว่า อ่ะตุลานี่บวก5ขายออกปะวะ ไม่คุ้มอ่ะ ขายบวก3แม่งอะไร เดี๋ยวก็มีคนมาซื้อไปเป็นอะไรตีบวกอะไรอย่างงี้ นี่ตัวขายออกผมแบบว่า happy ending นะคลิปนี้ ใครเห็นก็ว่าเจ๊ง Golden Spin ไม่เคยคุ้มเลยทรงไม่ค่อยมีแต่วันนี้มีส่งขายหมดเลยตอนแรกว่าจะเก็บตัวไว้ตีบวกนิดหน่อย ไม่ต้องแล้วมั้ง ขายน่าจะคุ้มกว่าจะตีเฮนรี่ขึ้น8ไหมอ่ะส่งท้ายคลิปนี้หน่อยอ่ะได้หลอดประมาณนี้สำหรับเฮนรี่ จริงๆเอาไปแยกขายคุ้มกว่า หมดไปเท่าไหร่ 4,500 ประมาณนั้น ลามต่ำมาจะตี9ได้เดี๋ยวขอตีเฮนรี่ก่อน ทำไมกูไม่ไปตีตัวอื่นวะ ตีตัวอื่นมันอาจจะไม่ติดก็ได้มองโลกในแง่ดีไว้ ที่วันนี้แม่งมือทอง GM หลับวันนี้วันของคุณ ดูดีนะจัดว่าเด็ดจัดว่าแจ่มหมดของหน้าลุ้นละตังกูด้วยตังกูก็หมดเหมือนกัน ก็เจอกันคลิปหน้านะครับคนดูใครชอบไหมก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยคลิปนี้แม่งทรงดีเฉย